Organization นะฮะว่า ใครดูแลอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผ่านไปแล้ว อย่าไปว่าเขาตอนนี้คือเราต้องนิ่งที่สุดนะฮะนิ่งมากๆนิ่งแบบ ไม่เคยปรากฏการณ์มาก่อนนะครับ แล้วก็ตามใจเขาหมดสาเหตุที่ทำอย่างนั้นเพราะว่ามันยังเหลือเวลาที่ทำให้ประเทศไทยของเราได้ผลประโยชน์บ้าง นะฮะแล้วก็เพื่อทำให้ตัวแทนประเทศไทยได้ มีโอกาสสบายๆตัวมากขึ้นนะฮะอีก9วันอีก9วัน อีก8วันเองอีก8วัน อีก8วัน อาทิตย์หน้าเวลานี้พรุ่งนี้เช้าก็ final แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ final แล้ว ถ้าเป็นอาทิตย์หน้าพรุ่งนี้เช้าก็ final แล้ว ตอนนี้ก็หวังว่า production จะออกมา ดี เป็นสิ่งที่เราต้องการ นะฮะ นับวันหรอ ไม่เคยอะไรที่ทำมาไม่ผมยอมรับว่าผมไม่เคยทำอะไรที่ตรงข้ามความรู้สึกมากเท่าครั้งนี้ เท่านั้นแหละที่อยากจะบอก แต่ก็ทำให้นะครับ ก็ ทำให้เพื่อ ให้ทุกคนสบายใจขึ้นแล้วก็สถานการณ์มันดีขึ้น เรายอม ถอย เรายอม เรายอม เรายอมเรายอมบะเรายอมดีกว่า จบเพราะว่าไม่งั้นมันจะนัวกันไปหมดนะฮะ ตอนนี้ก็ได้วันนี้ก็ได้ประชุมกับทีมเขาค่อนข้างหนักอยู่ ผมก็ไม่อยากเครียดไปมากกว่านี้แล้วอะ มันเครียดแล้วมันไม่ไหวเครียดแล้วมันทำให้สมองมัน สุขภาพมันเสีย ก็เลยแบบอ้าวโอเค เต็มที่ ลมขึ้นปล่อยจอยใช่ครับ เดี๋ยวจะรีบเคลียร์พวกเรื่องบัตรอะไรเงี้ยนะฮะส่วนสินค้าที่เป็น สินค้าของ Miss Universe เราก็ปล่อยหมดละเหลือเฉพาะกระเป๋า นะฮะที่เอามาจากUniverse JKN ที่เราเอามาเยอะๆหลายล้านเราก็ปล่อยหมดละ นะฮะ ก็พยายามปล่อยทุกวิถีทาง เราก็ยอมถอยอะครับเราก็ยอมถอย ยอมทนและยอมถอยและยอมเงียบ นะฮะเพื่อให้ ได้ประโยชน์ต่อประเทศบ้าง นะฮะก็ยังดี เพราะว่าตอนนี้มันก็ลำบากแล้วล่ะ <laughs> ลำบากเพราะค่าใช้จ่ายมันสูงมาก แต่ทุกคนก็ช่วยอุดหนุนได้นะอยากได้อะไรก็อุดหนุนได้นะครับ น้ำพงน้ำพริกเนี่ยส่วนที่มีบัตรรอบ final ไม่มีแล้วนะครับทุกคนไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าอันนั้น คือ ระบายสินค้าของ Universe นะครับทุกคน ระบายสินค้าของ Universe วันนี้ก็ หากใครอยากอุดหนุนก็ได้เลยนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็ยังต้องขายของของเราวันนี้เรื่องราวดีๆมาก ก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณ ทุกคนที่ ให้กำลังใจมาก็ขอบคุณ TPN ด้วยนะครับแล้วก็หลายๆเว็บนะฮะขออนุญาตเดี๋ยวจะพูดแล้วไม่ทั่วเป็นว่าทุกๆคนแล้วกันนะครับที่ ให้กำลังใจกลับมาพรุ่งนี้นะครับ 4 โมงตรง ทางแกรนด์ทีวีนะครับทุกคน ขอบคุณนะครับใครซื้อแล้วบอกด้วย พรุ่งนี้แกรนด์ทีวีนะครับ 4 โมงตรงจะเป็นรอบชุดว่ายน้ำนะครับ พิธีกรก็คือฟ้าใสปวินสุดา บอกสู้ๆขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคนด้วยผมว่าทุกวิกฤตมันก็มีโอกาสนะครับแล้วก็มันทำให้ทุกอย่างดีขึ้นผมก็ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะท่ามกลางความโกลาหล แล้วก็ไม่อยากให้แฟนคลับไป complain อะไรเขา นะฮะเพราะว่า ผมเดินทางมาถึงทุกวันนี้ผมรู้ว่าการ complain หรือการต่อสู้หรือการอธิบาย มันไม่ได้มีประโยชน์นะ มันไม่ได้มีประโยชน์เอาเป็นว่า ทำให้เขา สบายใจดีกว่า มันอาจจะมีประโยชน์สำหรับประเทศไทย นะฮะพรุ่งนี้ใครอยากจะเข้าชม ที่ Aquaverse นะฮะได้เลยนะครับสวนน้ำโคลัมเบียพิกเจอร์นะครับ สามารถมาเข้าดูได้นะทุกคนจัดกิจกรรมดีมากขอบคุณครับ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ ทุกคนถ้าใครไม่ได้มาดูถ่ายทอดสดทางแกรนนะครับขอบคุณครับมามี ก็ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับขอบคุณทุกเพจ นะฮะบางเพจอาจจะมีการก้าวล่วงกัน นะฮะอาจจะมีการ มีปัญหากันซึ่งก็เอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าอะไร ผ่านไปได้ผม ก็ยินดีครับเพราะว่าผมว่า มันก็เป็นพลังบวกให้กับทุกๆคนนะฮะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะพิจารณาในลำดับต่อๆไป ถามได้ทุกเรื่องนะครับเมื่อสักครู่นี้เมื่อบ่ายนี้ทางองค์กร Universe มีเปลี่ยนกติกานิดหน่อย บอกให้ทราบนะครับแต่อย่าไป complain เขาเพราะผมก็ฟังแล้วก็ปฏิบัติอย่างเดียว คือ ควีนทวีปไม่ได้ประกาศในวัน prelim แล้ว นะฮะ prelim จบก็คือจบไป นะฮะ เขาแจ้งการเปลี่ยนแปลงเราก็ แค่รับทราบและปฏิบัตินะครับสงสารคุณณวัฒน์วันนี้ชาลอตปังมากขอบคุณครับ อยากเห็นไลฟ์คู่ใครครับคือไงกับพี่ เดี๋ยววะคือใครอะครับ คือตอนนี้ผมค่อนข้างจะปล่อยวาง จุดหมายปลายทางของผม ต้องการให้การประกวดครั้งนี้ เป็นที่จดจำ ของแฟนคลับ ทั่วโลกซึ่งผมว่าตอนนี้กิจกรรมก็เป็นที่ประทับใจในระดับหนึ่งแล้ว ผมว่าคนชอบแม้กระทั่ง ชิลีโคลัมเบียอะไรเงี้ยเขาก็ชอบหมดนะฮะผมว่า มันก็ต้องเอาผลงานเป็นที่ประจักษ์ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะมีภาพดีๆในการเดินชุดว่ายน้ำออกมาอีก นะฮะแล้วเมื่อวานแล้ววันต่อไปก็จะมีกาล่าดินเนอร์อีก นะฮะผมว่ามันก็จะออกมาในภาพที่ทำให้ทั่วโลกรู้สึกปลาบปลื้มใจในกิจกรรม แล้วก็เข้าโค้งสุดท้ายโค้งเดียวก็คือ production เลย เท่านั้นเองครับ อย่างอื่นเราต้องตามใจเขาไปก่อนครับ นะฮะพรุ่งนี้4 โมงเย็นนะครับ เพราะว่าที่เป็น4 โมงเย็นเพราะว่าเขาต้องการแสง นะฮะเขาต้องการแสง ให้กำลังใจบอสและทีมงานทีมงานทำงานหนักมากมันก็จะสู้ คือบางทีการสู้ของเรามันก็ต้องเปลี่ยนวิธีการ ใช้ความอดทนมาเป็นการสู้ไปก่อนช่วงนี้นะครับ เวทีเสร็จกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเป็นไปตามแผนงานครับ ไม่มีอะไร ที่ผิดแผนแต่ว่ามันไปได้ของมันได้เรื่อยๆไลฟ์แกรนทีวีครับ เดี๋ยวผมจะเชิญใครมาดูบ้างเดี๋ยวผมบอกทีเดียวได้ไหม ตอนนี้อย่าเพิ่งให้ผมต้องพูดอะไรเยอะแยะเดี๋ยวมันจะงง นะฮะเพราะว่านี่ก็เพิ่ง ประชุมงานเสร็จ นะฮะแล้วก็ ต้องลงไปเดินผ่านล็อบบี้ข้างล่าง ก็จะหนักทุกรอบครับ จะหนักทุกรอบเพราะว่าสื่อก็เยอะ นะครับทุกคนรออยู่ นะทุกคนรออยู่มันก็ ไม่เดินผ่านก็เกรงใจ เวลายื่นไมค์ก็ต้องสัมภาษณ์ นะฮะเวลาสัมภาษณ์ก็ต้องระมัดระวัง ประเด็นที่พูด มันก็จะแบบเครียดๆกันไปหมด ในทุกๆเรื่องเวทีเสร็จกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเข้าก่อสร้างในพื้นที่เลยเนี่ยยัง แต่ทำไว้หมดแล้วเพื่อย้ายเข้าไป <laughs> สื่อเสื้อดำไล่จี้ผมอย่างเดียวเลย เป็นกำลังใจให้บอสขอบคุณนะครับ เป็นห่วงบอสขอบคุณนะครับก็ เข้างานรอบชุดว่ายน้ำกี่บาทไม่รู้ครับทาง Aquaverse เป็นค่าเข้าปกติอะครับเขาไม่ได้ชาร์จเพิ่ม ตอนนี้ผมค่อนข้างจะแบบยุ่งแล้วก็แบบ ต้องประชุมทั้งวันทั้งบ่อยมากวันละไม่กี่รอบนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจด้วยแล้วกันนะครับวันนี้จะโพสต์ตั้งแต่เที่ยงแล้วก็ไม่ว่าง มาโพสต์ขอบคุณไปตอนเย็นๆบอสน่ารักขอบคุณครับบอสดูเหนื่อยก็เหนื่อยอยู่ครับ เป็นกำลังใจให้บอสขอบคุณนะครับสวัสดีครับทุกคนเหนื่อยไหมก็ต้องเหนื่อยนิดนึงครับ สื่อลาตินที่ขอบาทฟรียังไม่จบอีกบอสทำไมอ่ะ น่าจะจบแล้วสิทำไมไม่จบอีกอ่ะ บอกทุกคนอย่าไปนั่นกับแกหลบหลบแกไป หลบหลบแกไปทุกคน โอเคไปแล้วนะบ๊ายบาย